ที่ไทยนะครับเพิ่งประกาศออกมาเองเมื่อวานนี้ตอนทุ่มหนึ่งครับแล้วพรุ่งนี้วันที่ 1 พฤศจิก ลาวมาไทยไม่ต้องกักตัว เหมาะกับใครไปยังไงแล้วก็มีวิธีการยังไงนะครับเดี๋ยวเราลงมาเจาะลึกรายละเอียดกันเลยนะครับ สบายดี สวัสดีครับอย่างที่เคยบอกไปครับว่าข่าวดีมีทุกๆ15วันเลยอะแต่ตอนนี้มันถี่ขึ้นถี่ขึ้นแหละจำได้ไหมครับเมื่อประมาณสักวันที่17ตุลานะครับตอนนั้นประเทศไทยประกาศออกมาครับว่า จะให้ประเทศทั้ง46ประเทศนะครับได้เดินทางเข้ามาไทยโดยไม่ต้องกักตัวละนะตอนนั้นเรามีความรู้สึกแล้วทำไมไม่มีสปป.ลาวล่ะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะมีข่าวดีออกมาเรื่อยๆครับ แต่แล้วยังไม่ครบ15วันเลยครับยังไม่ทันที่จะเปิดใช้กับ46ประเทศเลยครับเมื่อวานนี้ประเทศไทยประกาศออกมาแล้วครับว่าเพิ่มอีก63ประเทศครับให้เข้ามาที่เมืองไทยได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวละแล้วหนึ่งในนั้นมีสปป.ลาวด้วยอ่ะดีใจมากๆเลยครับ เห็นไหมครับว่าข่าวดีมันมีมาเรื่อยๆเลยล่ะแต่ว่าในการเปิดครั้งนี้นะครับมันมีเงื่อนไขอยู่ครับว่าเหมาะกับใครไปยังไงแล้วก็มีวิธีการยังไงนะครับเดี๋ยวเราลงมาเจาะลึกรายละเอียดกันเลยนะครับว่า1พฤศจิกายนนี้การเปิดประเทศของเมืองไทยที่ให้คนลาวเข้ามาเมืองไทยได้แบบไม่ต้องกักตัวเนี่ยมีอะไรบ้างผมคงต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้มันเป็นการทดลองของการนำเข้าประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงแรกๆนะมันอาจจะเหมาะกับใครและไม่เหมาะกับใครนะครับคงจะดูเป็นข้อๆไปนะครับว่าณช่วงแรกเนี่ย ประเทศไทยคงอยากจะให้แต่ละประเทศเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวก่อนจำเป็นก่อนแต่ว่าไม่แน่นะครับอีก15วันอย่างที่เคยบอกครับอาจจะมีข่าวดีเรื่อยๆก็ได้15วัน30วันเนี่ยเรามาดูกันครับ63ประเทศนี้มีใครบ้างนะครับนั่นคือมีออสเตรเลียนะมาเลนเบลเยียมกัมพูชานะครับชิลีมีจีนนะมีโครเอเชียมีสหรัฐเช็กมีเยอรมันนะครับมีฝรั่งเศสมีอินเดียมีอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มีสปป.ลาวมีกัมพูชามีเวียดนามมีมาเลเซียนะครับถ้ารอบบ้านของเราก็จะมีสปป.ลาวมีเวียดนามมีกัมพูชานะครับมีสิงคโปร์มีมาเลเซียนะฮะแล้วก็มาดูกันนะครับว่า คนที่จะเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยจะต้องมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเรายังไม่เปิดให้เดินทางโดยรถหรือว่าโดยเรือนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือการเดินทางเข้ามาทางเครื่องบินครับมาทางอากาศนั่นเองเพราะฉะนั้น ทางด้านคนลาวนะครับที่อยากจะเข้ามาเมืองไทยเนี่ยต้องไปติดต่อหาปี้บินก่อนนะครับที่ลาวแอร์ไลน์ครับลาวแอร์ไลน์ได้เปิดบริการแล้วนะครับที่เดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์มาที่กรุงเทพนะฮะเที่ยวแรกเนี่ยวันที่2พฤศจิกายนนะฮะแล้วก็จะมีเที่ยวอื่นๆอีกต่อไปนะครับไปจองตั๋วไปก่อนครับพอจองตั๋วเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปนำใบเอกสารทุกอย่างขอวีซ่านะครับไปที่สถานทูตไทยในสปป.ลาวครับ จัดการเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กลับมาซื้อปี้บินครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมีมาตรการอื่นๆต่อไปนะฮะอย่างเช่นมีข้อแม้ว่าต้องอยู่ในประเทศไม่น้อยกว่า21วันครับคือทั้งนี้ทั้งนั้นมาตรการอันนี้เนี่ยเขาอยากจะให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเที่ยวที่เมืองไทยไง สมมุติว่าเหมาะกับใครบ้างก็คงน่าจะเหมาะโอเคน่าจะเหมาะกับการท่องเที่ยวนะครับก็คือคนลาวที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่อยู่เกิน 21 วัน จะเป็นนักศึกษานะครับที่ตอนนี้รออยู่ว่ากำลังจะเปิดเรียนแล้วแน่นอนครับเมืองไทยเองก็ส่งสัญญาณมาแล้วว่าจะเปิดเรียนเอาวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เหมือนกันตรงนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับของนักศึกษานักเรียนนะครับที่บางคนยังเขียนมาอยู่เลยครับว่าผมอดเรียนอีกแล้วพี่ผมยังไปไม่ได้เลยไม่รู้จะไปยังไง ตอนนี้เปิดแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเป็นผู้ป่วยครับที่ต้องการรักษานะก่อนหน้านี้ต้องจองโรงพยาบาลก่อนนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยต้องกักตัวก่อนละก่อนหน้านี้14 วันแล้วมาเหลือ 7 วันผู้ป่วยที่จะต้องรักษาตัวที่ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะก็ต้องไปกักตัวพร้อมกับการรักษาไปด้วยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าอยู่เกิน 21 วันเนี่ยก็สามารถนะที่คุณจะบินเข้ามาแล้วก็รักษาได้ที่โรงพยาบาลนะครับหรือว่าผู้ที่มีธุรกิจที่จะต้องเข้ามาดูแลเป็นผู้จัดการเป็นผู้ ต้องมีสาขาไทยกับลาวนะฮะเดินทางไปมาอันนี้สะดวกมากขึ้นครับแต่ว่าจะต้องอยู่เกิน 21 วันเท่านั้นเอง ขอบอกว่ามันอาจยังไม่เหมาะกับบุคคลทั่วไปที่จะเดินทางเข้ามาทำงานนะฮะผู้ที่ใช้แรงงานเข้ามาทำงานเพราะว่าเฟสเนี้ยต้องใช้เงินค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรแล้ววีซ่าที่จะได้เนี่ยก็เป็นลักษณะของวีซ่าท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งขอให้คำนึงถึงด้วยนะครับเพราะว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเป็นการเปิดรับไง แต่ว่าคุณจะต้องเดินทางกลับเข้าไปในประเทศของคุณเองด้วยเนี่ยคุณจะต้องดูด้วยนะครับว่าคุณจะต้องกักตัวอยู่ที่สปป.ลาวนั้นด้วยเนี่ยเป็นเวลาอีก14 วัน ถามว่าทำไมไม่ใช่14บวก14หรอตามข่าวก็คือว่ากักตัวที่สถานกักบริเวณ14 วันแล้วเดินทางออกไปแล้วเนี่ยจะต้องกักอีกตามแขวงอีก14 วัน ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าคุณเดินทางโดยสายการบินนะครับคุณเดินทางจากกรุงเทพแล้วกลับไปสปป.ลาวคุณจะต้องกักตัวแบบโรงแรมครับ ถ้าคุณอยู่ในโรงแรมคุณต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง14 วันนะครับแล้วคุณอยู่คนเดียวไงมีมาตรการของคุณหมอมีมาตรการของการดูแลไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวกับคุณเลยเขาจะวางอาหารอยู่หน้าห้องนะฮะแล้วเขาก็จะให้คุณทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมาเก็บโซฟงเสื้อผ้าเนี่ยคุณก็ต้องดูแลเองนะอันเนี้ยอยู่14 วันละอยู่ในโรงแรมที่เขาจัดไว้ให้วิธีการอย่างเงี้ยเป็นวิธีการสากลที่ระยะการฟักตัวของเชื้อโรคเนี่ยอยู่14 วันจริงๆนะครับแล้วคุณก็เสร็จจาก14 วันแล้วเนี่ยคุณก็เดินทางออกไปที่อื่นได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราไปกักอยู่ในสถานที่กักบริเวณนะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการที่กักอยู่ในจำนวนที่หมู่มากนะฮะวิธีการอย่างนั้นเนี่ยการอยู่รวมกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อระหว่างทางนะครับเพื่อความมั่นใจจริงๆเนี่ยเราต้องกลับไปที่แขวงของเราเองบ้านของเราเองนะฮะแล้วถูกกักตัวอีก14 วันนะครับ ส่วนของจีนนะของจีนก็มีเหมือนอย่างนี้นะครับของจีนเนี่ยก็เข้มเหมือนกันเป็นลักษณะของ 14 บวก 7 บวก 7 ครับของจีนเนี่ยกลับไปกักที่สถานที่กักบริเวณนี้14 วันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องผ่านเมืองนั้นเมืองนั้นเนี่ยก็ต้องกักอีก 7 วันครับแล้วเสร็จเรียบร้อยไปถึงบ้านก็ต้องกักอีก 7 วัน อันนี้ก็เป็นมาตรการแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปนะของแต่ละประเทศประเทศไป เราก็คงต้องดูกันด้วยนะครับว่าวิธีการเนี่ยเหมาะหรือเปล่าในสิ่งที่เรากำลังจะทำนะฮะพอได้ปี้บินแล้วนะครับก็คือว่าต้องไปเอา Certificate of Entry นะครับนั่นคือจากสถานทูตไทยในสปป.ลาวครับแล้วถ้าเกิดว่ามีการขอวีซ่าอย่างอื่นเนี่ยก็แล้วแต่ตามสถานทูตนั้นๆจะพิจารณานะครับ แล้วอันที่ 5 นี่ก็คือว่าต้องมีผล RT-PCR นะครับตรวจเชื้อโควิดก่อนเดินทางเนี่ย72 ชั่วโมงครับก่อนที่คุณจะเดินทางเนี่ยคุณจะต้องไปตรวจเชื้อก่อนนะฮะหรือว่าคุณติดโควิดนะครับคุณจะต้องหายแล้วเกิน 3 เดือนครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้แน่นอนครับคุณจะต้องฉีดวัคซีนครบโดสนะครับ2โดสเป็นเวลาก่อน 2 อาทิตย์ครับ ถ้าคนคนไหนที่คุณยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะคุณต้องไปฉีดนะครับผมจะบอกไปเลยนะฮะก็คือว่าบางทีเราอาจจะแบบว่าไม่ต้องฉีดหรอกไม่ต้องอะไรหรอกเราไม่ได้ไปไหนไม่ได้เดินทางเราไม่รู้หรอกครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันดีกับตัวคุณครับว่าถ้าเกิดว่าคุณได้รับวัคซีนแล้วนะคุณจะไม่ป่วยหนักเชื้อจะไม่ลงปอดนะครับแล้วคุณจะไม่เสียชีวิตแต่แล้วการได้รับวัคซีนกันเยอะๆเนี่ยมันช่วยทำให้ประเทศปลอดภัยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเดินทางกันได้นะฮะอย่างเช่นเมืองไทยเองก็ระดมฉีดกันมากมายครับแล้วเขาก็คงมั่นใจครับว่าการได้รับฉีดวัคซีนกันเยอะๆแล้วเนี่ยก็เลยทำให้มีมาตรการของการเดินทางเกิดขึ้นถามว่าเสี่ยงไหมก็คงเสี่ยงแต่ประเทศไทยคงจะบอกว่าเสี่ยงก็คงต้องขอลองมั้งครับพร้อมกันนั้นเราก็ต้องมีมาตรการดูแลแล้วก็เข้มงวดไปด้วยนะครับแล้วก็ข้อที่ 6 ต้องมีวงเงินประกันนะครับไม่ต่ำกว่า 50,000 เหรียญสหรัฐนะครับผมดูแล้วเนี่ยอยู่ประมาณหลักพันนะครับในวงเงินประกันนั้นๆยกเว้นของคนไทยนะเพราะคนไทยเนี่ยก็จะมีประกันสังคมมีประกันอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดชาวต่างชาติเนี่ยถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีวงเงินประกันชีวิตวงเงินรักษาพยาบาลอันนี้คุ้มครองอยู่ตลอดช่วงเวลาที่อยู่ในเมืองไทยนะครับได้วงเล็บออกมานะครับว่าก็คือว่าควรใช้บริษัทประกันของคนไทยครับของเมืองไทยด้วยเพราะว่าในการเคลมประกันในการจ่ายเนี่ยถ้าเกิดเป็นของเมืองไทยเมืองไทยเองก็จะจ่ายให้กับโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยได้อย่างโดยตรงแต่ถ้าเกิดซื้อประกันจากต่างประเทศในการเคลมประกันในการที่จะเข้ารักษาเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะยุ่งยากครับแน่นอนครับอันต่อไปคือต้องมีหลักแหล่งที่พัก ก่อนหน้านี้นะครับก็คือว่าต้องกักตัว 7 วันใช่ไหมแล้วเราเดินทางไปเนี่ยก็จะต้องอยู่ที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อยู่ที่นู่นที่นั่นนะครับ17 จังหวัดที่เราให้คุณได้ไปเที่ยวที่จังหวัดนั้นๆก่อน 7 วันแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องกักตัวเลยแล้วคุณไปที่ไหนก็ได้แต่ต้องรู้ครับว่าคุณพักที่ไหน อันนี้คือสิ่งที่ประเทศไทยต้องการนะครับก็คือว่าคุณจะมีที่พักที่ไหนอยู่ที่โรงแรมอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยข้อต่อไปคือถ้าเกิดว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีนะครับก็คือให้ตรวจ RT-PCR นะครับแล้วก็มากับครอบครัวครับก็เพราะว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วก็เด็กต่ำกว่า 12 ปีเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับวัคซีนนะครับแต่ก็มากับคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับเพียงแค่ตรวจเชื้อโควิด -19 ก่อนเดินทางเท่านั้นก็พอครับแต่ถ้าเกิดว่าทางด้านสปป.ลาวเองเนี่ยเขามีมาตรการของการฉีดให้กับเด็กเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อายุ 17 นะครับ 16 ลงมาเนี่ย ก็สามารถที่จะมาจากครอบครัวได้นะครับนั่นก็คือขึ้นอยู่กับประเทศประเทศนั้นนะครับที่มีมาตรการของการฉีดวัคซีนเนี่ยถึงอายุเท่าไหร่นะฮะเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับทำการบินเข้ามาถึงที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการตรวจ RT-PCR อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เมืองไทยครับก่อนทางเข้านะครับแต่เขาขอให้พัก1วันครับ ก็เพราะว่าเขาต้องมีการรอผลตรวจ RT-PCR ไงครับนั่นก็คือพอตรวจวันนี้ใช่ไหมครับจะได้ผลพรุ่งนี้ถ้าผลพรุ่งนี้เนี่ยโอเคปลอดภัยคุณออกไปได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็คงเข้าสู่มาตรการของการรักษาพยาบาลต่อไปนะฮะแล้วก็ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันตามกำหนดนะครับนั่นก็คือว่าเขาจะรู้นะครับคุณเช็คอินที่ไหนคุณอยู่ที่ไหนนะฮะคุณเดินทางไปที่ไหนเพื่อที่ว่า ถ้าเกิดว่าระหว่างทางเกิดข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเนี่ยเพียงแค่ 0.1% เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะได้รับรู้ครับว่าตอนนั้นนะคุณไปที่ไหนมาบ้างอย่างน้อยนะครับมันยังเปิดอยู่ตอนนี้ยังเหมาะกับคนที่จำเป็นนะครับอย่างเช่นที่บอกไปแล้วคือนักเรียนนักศึกษานะครับจะเป็นผู้จัดการสาขาจะเป็นนักธุรกิจจะเป็นนักท่องเที่ยวจะเป็นผู้ป่วยที่มีความจำเป็นนะฮะหรือว่าจะต้องกลับเข้าไปเจอลูกอย่างน้อยไม่ได้เจอมาต้องนานแล้วเนี่ยขอฉันเจอสัก1เดือนแล้วฉันกลับไปกักตัวที่บ้านเนี่ยฉันก็ยอมอันนี้แหละครับมันคือสิ่งที่ ขั้นแรกเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของความจำเป็นด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไว้ว่า มันจะเปิดทีเดียวไม่ได้ครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาเข้าออกไม่ได้นะทุกอย่างเป็นสิ่งที่ใหม่หมดเป็นการทดลองหมดนะฮะและนี่ผมก็เชื่อว่าประเทศไทยเนี่ย เชื่อมั่นมั่นใจและเอาอยู่นะครับถึงได้เปิดวิธีการอย่างนี้ขึ้นมาเพราะหลายๆประเทศเนี่ยก็เปิดขึ้นมาเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเปิดประเทศเนี่ยต้องควบคู่ไปกับมาตรการของการป้องกันป้องปรามด้วยเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนเนี่ยช่วยๆกันนะครับอีกนิดครับไม่นานครับอย่างที่บอกครับข่าวดีมาทุก15วันเลยแล้ววันนี้และพรุ่งนี้วันที่1พฤศจิกายนอีก15วันแต่ผมก็เชื่อว่าข่าวดีอาจจะมีเร็วกว่านี้นะข่าวดีเนี่ยยังไม่ทันไรเลยนะครับพรุ่งนี้วันที่1กรุงเทพมหานครและอีกหลายๆจังหวัดด้วยกันนะยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วอะยกเลิกตั้งแต่คืนนี้5ทุ่มเป็นต้นไปคือหมายความว่าคืนนี้เนี่ยไม่มีเคอร์ฟิวแล้วนะสามารถออกไปข้างนอกบ้านได้แล้วครับตั้งแต่5ทุ่มถึงตี 3คือตอนนี้24ชั่วโมงก็สามารถเดินทางออกไปได้แล้วสามารถจัดกิจกรรมได้เป็นกลุ่มนะฮะได้ไม่เกิน500คนครับ เริ่มจะมีการนัดประชุมนะแต่ไม่ได้ถึงกับคอนเสิร์ตนะครับไม่ได้ถึงมีการเปิดผับเปิดบาร์นะฮะพวกนั้นยังปิดอยู่ครับแต่ เขาเพียงแค่ให้ธุรกิจทุกอย่างดำเนินไป อย่างเช่น จัดงานอีเวนต์ไงสมมุติว่างานมอเตอร์โชว์งานแสดงสินค้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่ทำให้คนเข้าไปได้ แต่ว่าต้องไม่เกิน 500 คนครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับสถานบันเทิงพวกนี้ยังปิดอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังพิจารณาครับว่า 1 พฤศจิกาเนี่ยออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ 15 พฤศจิกเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย1ธันวาจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะอาจจะมีการผ่อนคลายหรือผ่อนผันนะครับ ให้ร้านค้าร้านอาหารทั่วไปเนี่ยสามารถนั่งดื่มแอลกอฮอล์ได้ครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นผับเป็นบาร์นะครับที่ เรากินกันแบบเป็นวงๆเป็นตั้งวงอะไรหรือว่าเป็นแบบคนเยอะแยะอันนี้ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือร้านอาหารที่แยกกันนั่นแหละครับ อยู่ห่างกันนั่นแหละครับ แต่สามารถทานเบียร์ได้อาจจะแก้วหรือ 2 แก้วอะไรประมาณนี้มันค่อยๆผ่อนผันครับนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ดีใจจริงๆครับที่ว่า ยังไม่ทันไรนะฮะไม่ทันเปิดใช้มาตรการอะไรนี้เลยอะแต่ก็ มีสปป.ลาวเข้ามาด้วยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุดยอดของการพูดคุยกันระหว่างประเทศละกันเพราะว่าเอาเข้าจริงๆนะครับถึงไทยจะเปิดต้อนรับแต่ถ้าเกิดว่าสปป.ลาวไม่ได้ยินยอมด้วยเนี่ยวิธีการอย่างนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับทั้งไทยและก็ทั้งลาว คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ข่าวดีมีทุก15วันเลยครับ หรือว่าทุก10วันหรือทุก5วันก็ดีนะ